สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็มาพบกับแอดมินอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดมินก็จะมีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ รัฐได้เปิดโอกาสให้คนที่ยังไม่เคยทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ได้สมัครเข้าร่วมทำบัตรสวัสดิการรอบใหม่ ข้อมูลข่าวสารจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญมารับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ จากกรณีมีข่าวว่าจะโละบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก่อนหน้านี้ทั้งหมด เพื่อเข้าถึงการช่วยเหลือประชาชนที่แท้จริง ความคืบหน้า สมัครเข้าทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ นายธนาธร โฆษกประจำสำนักงาน นายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้สั่งการให้กระทรวงการคลังดำเนินการเพื่อช่วยเหลือประชาชน ทุกกลุ่มที่ได้รับความเดือดร้อนให้ทั่วถึง โดยสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง อยู่ระหว่างวางหลักเกณฑ์เปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ เพื่อเตรียมเสนอคณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการ เพื่อให้เศรษฐกิจรากฐานและสังคมพิจารณาก่อน จะเปิดให้ผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์เข้ามาลงทะเบียน ซึ่งคาดว่าจะมีกลุ่มตกหล่นจากมาตรการของรัฐที่ผ่านมา ที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ เช่น กรณีไม่มีสมาร์ทโฟน สามารถเข้าร่วมทำบัตรคนจนได้อีก 2 ล้านราย ขณะเดียวกันผู้ที่ได้รับสิทธิ์มีจำนวน 13.6 ล้านคนจะต้องมาลงทะเบียนใหม่ เพราะกระทรวงการคลังจะมีการปรับเงื่อนไข ผู้ได้รับสิทธิ์ให้มีความเหมาะสมมากขึ้น ซึ่งเกณฑ์การลงทะเบียนรอบใหม่นี้ จะช่วยเหลือประชาชนผู้ที่มีรายได้น้อยอย่างแท้จริง คุณสมบัติของผู้สมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ก็จะมีอายุสัญชาติไทยอายุ 18 ปีขึ้นไป ว่างงานหรือรายได้ส่วนตัวไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี ไม่มีทรัพย์สิน การเงิน เงินฝากธนาคาร สลากออมสิน สลากธกส ธนบัตรรัฐบาล และตราสารหนี้ หรือถ้ามีทรัพย์สินดังกล่าวจะต้องมีการรวมกันไม่เกิน 100,000 บาท รายได้ต่อครัวเรือนเป็นตัวประกอบการพิจารณา ถ้ามีรถยนต์จะถูกนำมาพิจารณา แต่ถ้ามี 2-3 คันจะไม่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ถ้ามีการถือบัตรเครดิตก็จะถูกนำมาพิจารณาอีกเช่นกัน ขั้นตอนการลงทะเบียนขั้นตอนที่ 1 ไปที่ธนาคารที่สะดวก ธกส.ออมสิน กรุงไทย ขั้นตอนที่ 2 แสดงบัตรประจำตัวประชาชน ขั้นตอนที่ 3 กรอกแบบฟอร์มแจ้งข้อมูลส่วนตัว รายได้ ทรัพย์สิน และหนี้สินของตน ขั้นตอนที่ 4 เก็บหลักฐานไว้เพื่อยืนยันการลงทะเบียน ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะคะท่านผู้ชมที่เปิดสมัครรับบัตรคนจนรอบใหม่ เพื่อเปิดโอกาสให้คนที่จนอย่างแท้จริงได้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี้ได้กินได้ใช้จ่าย ทางแอดก็ขอเป็นกำลังใจสำหรับท่านผู้ชมที่ว่างงานหรือว่ากำลังลำบากอยู่นะคะ แต่ถ้ามีข้อมูลข่าวสารว่าจะสมัครวันไหนเดี๋ยวแอดมินจะนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมต่อในครั้งต่อไปนะคะ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ผิดพลาดประการใดแอดมินก็ขอโทษขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ